พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนบาทถ้วน ไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และเชิญไปมอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เพื่อใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของวัด โรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัย และหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัว และสถานที่ฌาปนกิจศพ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน แปดสิบแปดล้านแปดแสนบาทถ้วน ไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร สมทบทุนแก่วัดต่างๆ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัวและที่ฌาปนกิจศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนบาทถ้วน ไปมอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีณทำเนียบรัฐบาล เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยต่างๆ และเหล่าทัพ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัวทั่วประเทศ รวมเป็นเงินที่ได้พระราชทานในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนบาทถ้วน เพื่อใช้ในการจัดหาชุดป้องกันส่วนบุคคล ชุด พี พี อี เครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ พร้อมทั้งสนับสนุนค่าสาธารณูปโภค ค่าซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ ค่าบำรุงเมรุ และค่าดำเนินการฌาปนกิจศพ นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว วัด สถานศึกษาและเหล่าทัพ ซึ่งกระจายอยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศ และหน่วยงานต้นสังกัด จึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัว เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้โปรดให้วัดต่างๆ สงเคราะห์ประชาชนในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิต จากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้นความดังกล่าว ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินสนับสนุนการดำเนินงานของวัด โรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัย และหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัว และสถานที่ฌาปนกิจศพ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญพระราชกุศลสองโอกาส คือ หนึ่ง พระราชทานเงินสนับสนุนวัดและเหล่าทัพ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง พระราชทานเงินสนับสนุนโรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในประเทศไทยหลายพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีความห่วงใยและได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่า ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์พระราชทาน อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ และรถต่อพ่วงชีวนิรภัยพระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้รับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงการตรวจและการรักษาอย่างทันท่วงที โดยตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พระราชทานเงินช่วยเหลือไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท รวมกับที่ได้พระราชทานในครั้งนี้ เป็นเงินพระราชทานทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดีกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการบริเวณสามแยกบ้านแคแบะหมู่ที่หนึ่งตำบลนานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกกฤษดาแซ่บุญอาสาสมัครทหารพรานมานะเร็วสูงเนินอาสาสมัครทหารพรานวุฒินันภารกิจและอาสาสมัครทหารพรานวิทยวัฒน์อินทรนกกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการบริเวณสามแยกบ้านแคแบะหมู่ที่หนึ่งตำบลนานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้งสี่นายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้